สวัสดีครับผู้ชมที่ตามนะเพื่อนๆกลุ่มสมาชิกดูลายมือทุกท่านนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่ลายมือนะครับแต่เป็นตารางเลขเจ็ดตัวสี่ฐาน ซึ่งเป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับที่ผมรับสอนอยู่นะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ สามารถสมัครเรียนมาได้นะครับเราจะเน้นการสอนตัวต่อตัวได้สำหรับท่านที่ไม่มีเวลาที่จะเรียนกลุ่ม บางทีบางท่านที่อยู่ต่างประเทศนะบางทีบางท่านที่อยู่ ไม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่สามารถที่จะมาได้ฉะนั้นการสอนก็คือเราจะสอนแบบที่จอที่เห็นนี่นะครับถ้าเกิดคุณเรียนก็จะเรียนแบบนี้แหละนะครับเพื่อเห็นคุณเพียงมีโทรศัพท์หรือมีแท็บเล็ตหรือมีโน้ตบุ๊กอยู่นะครับก็จะเรียนง่ายนะก็จะเรียนแบบระบบซูมนะผมก็จะชี้แบบนี้แหละนะครับตามที่เห็นหน้าจอเลยนะไม่ต้องเดินทางมาแล้วที่สำคัญคือเลือกเวลาได้ครับเอาละครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการสอนก่อนนะครับเราจะปูพื้นฐานตั้งแต่คนที่ยังไม่รู้เลยนะคนที่ยังไม่รู้เลยนะครับคือไม่มีความรู้เลยว่างั้นเถอะนะครับแต่สนใจอยากจะเรียนมากนะเอออยากจะเรียนประดับชีวิตหน่อย <laughs> ว่าเออมันครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะอยากเอาไปวิเคราะห์เออบางทีไม่ได้เป็นหมอดูเองหรอกนะครับแต่อย่าไปดูเพื่อนๆดูกลุ่มเพื่อนฝูงดูพ่อดูแม่นะดูลูกดูหลานก็ว่ากันไปนะครับหรือบางทีจะไปทำเป็นอาชีพเสริมก็ยังได้นะครับอ้าวนะครับทีนี้เราก็จะไปดูที่ ตารางครับทีนี้อันดับแรกครับเราจะสอนตั้งแต่การเปิด นะปฏิทินก่อนนะอย่างน้อยๆพูดง่ายๆคืออย่างอย่างแรกๆเนี่ยเออสิ่งที่เราต้องมีก็คือตัวนี้ครับ จะเป็นปฏิทินนะหนึ่งร้อยยี่สิบปีหรือร้อยปีนั่นแหละครับที่ภาษาเราเรียกว่าเป็นปฏิทินร้อยปีนะอันนี้อันนี้ต้องมีนะครับแล้วทีนี้เออ แล้วทีนี้ก็อ่ามันผมจะบอกนะวิธีการฝึกนะฝึกตั้งแต่เล่มนี้เลยนะซื้อเล่มนี้มาก่อนนะซื้อจากทางอ่า Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ ข้อที่สองครับเมื่อเราเปิดซื้อมาแล้วเราจะดูไม่เป็นนะบางทีบางท่านใช้ว่า บางท่านดูไม่เป็นนะทีนี้เราก็จะมาฝึกนะครับว่าการเปิดปฏิทินนะยกตัวอย่างคนเกิดเดือนนั้นเดือนนี้เราก็จะสอนทั้งหมดนะครับว่าเกิดวันที่เท่านั้นเอ่อยกตัวอย่างถ้าเกิดวันที่เอ่อหนึ่งนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับนี่เกิดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าสามสี่อย่างเงี้ยนะครับมันได้เป็นวันอะไรนะเราก็จะบอกว่าอ๋อมันอยู่ในตำแหน่งของนะไปดูนะครับยกตัวอย่างนะให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่รู้นะครับนี่ มันอยู่ในตำแหน่งของเลขหกนะครับตัวนี้นะครับบอกว่าวานเนี่ยอยู่ที่เลขหกอ้าวได้แล้วครับวันศุกร์นะอันนี้ได้วันศุกร์สองรอเรือก็แรมหนึ่งค่ำครับเออมันอยู่ที่แรมหนึ่งค่ำนะต่อมาครับอยู่ในแถวที่สามอันนี้คือเลขสี่นะก็คือ เดือนสี่นั่นเองนะครับเมื่อเดือนสี่ปีนักษัตรเราจะไม่ใช้ปีมะแม่นะครับเราต้องย้อนกลับไปนะครับของปีมะเมียอ่าทีนี้เมื่อได้ตัวนี้แล้วเราก็จะเอามาใส่ในตารางนะครับดูนะทีนี้ก็จะไปใส่ในตารางที่ผมขึ้นต้นเลยนะครับก็คืออันนี้แหละครับนี่เราก็จะได้โค้ดตัวนี้มาต่อไปเมื่อใส่ตารางแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าตัวนี้เราใส่นะครับวันเดือนปีเราก็จะใส่อยู่กรอบนี้เนี่ยตัวนี้ครับก็จะได้โค้ดเขาเรียกว่าอันนี้ต่อไปเขาจะเรียกว่าโค้ดสามห้าสี่นั่นเองนะโอเคนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับในเรื่องของการเปิดปฏิทินเพียง อันดับแรกเนี่ยนะครับเรายังไม่รู้หรอกนะว่าไอ้คนเกิดวันนี้วันนี้เราต้องใส่เลขอะไรเข้าไปบ้างนะเมื่อเรานะเมื่อเราเริ่มเรียนนะครับทีนี้เราก็ต้องมารู้ในความหมายของแต่ละช่องนะครับว่าไอ้ส่วนที่ผมทำไว้เนี่ยครับยกตัวอย่างถ้าเกิดตำแหน่งของเนี่ยนะครับตรงหอหีบหินะมันแปลว่าอะไรทนังแปลว่าอะไรปีตาแปลว่าอะไรมาตาแปลว่าเราจะไล่ไปทีละตัวครับแถมนะครับตัวนี้นะเออก็จะสอนไปวันละนิดวันละนิดนะครับไม่ได้อัดเรียนเดียวนะครับไม่ได้อัดรอบเดียวเอ่อวันหนึ่งสองวันจบนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะนะครับเฉพาะไอ้ตำราเนี้ยนะครับเรียนน่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆได้นะครับนะประมาณเดือนกว่าได้เดือนตารางนี้ตารางเดียวนะถ้าเกิดจะแยกเรียนนะ ทีนี้ต่อมาครับเมื่อรู้ความหมายตัวนี้แล้วเราก็ต้องมารู้ความหมายของตัวเลขในนี้ครับตัวเลขก็คือต่อไปเขาจะเรียกว่าดาวอย่างเลขสามเนี่ยความหมายมันคืออะไรนะต่อไปเลขสี่มันความหมายมันคืออะไรเราไปทีละอย่างครับเมื่อเลขสามไปอยู่ในตำแหน่งของอัตตะมันแปลว่าอะไรนะครับนะทีนี้เลขสามทีนี้เราจะอ่านจากสามตัวนี้นะครับมาหาตัวนี้อ่านยังไงนะทีนี้เราก็จะอ่านไปนะแล้วหนึ่ง สอง สามพอสามมากระทบกับเลข เกตหรือดาวเกตเนี่ยครับเลขเก้าอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเลขเก้านั้นอ่านยังไงต่อนั่นเองครับก็จะอ่านเป็นทีละความหมายออกมาทีละความหมายเราก็จดไว้ครับเอออย่างอัตตะตกอลิอย่างเงี้ยครับอัตตะตกอลิเอาเป็นคนที่นะชีวิตมักจะต้องเจออุปสรรคหรือหนี้สินต่างๆนะเข้าใจนะครับเวลาอ่านมาถึงเอาพอมาถึงดาวเกตต่อครับไม่เป็นไรนะครับในเรื่องของดาวเกตเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้การสัญญาต่างๆมีความศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในเรื่องของคำว่าคำศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงว่าวาจาเราศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับเออติดหนี้สินคุณก็แก้ได้แต่ถ้าเกิดดาวอังคารบอกเอ้ามันแปลว่าอุบัติเหตุเหรอนะครับดาวอังคารอุบัติเหตุเกิดปัญหาอุบัติเหตุเกิดการอริเกิดการผ่าตัดต่างๆมีดาวเกตเข้าไปช่วยเหลือก็นี่ก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นไรครับเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆก็อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนั่นเองนะนี่นี่คือยกตัวอย่างการอ่านนะครับ ทีนี้ต่อมาเมื่อรู้แล้วนะครับทีนี้ก็มาดูสัญลักษณ์มันเราก็จะมาดูสัญลักษณ์มันว่าไอ้สัญลักษณ์เนี้ยนะครับไอ้ที่ผมทำวงวงแดงๆสี่สี่เหลี่ยมๆนะครับมันคืออะไรนะครับเออผมก็จะกำหนดในกรอบของเขาละครับว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แปลว่าสีครับสีคือสิ่งที่ดีนะครับดีในตำแหน่งดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสก็คือเรื่องของครูบาอาจารย์ต่างๆเรื่องของการใจดีต่างๆนะส่วนสามเหลี่ยมนี้มันแปลว่าผมใส่คำว่ากาลีซึ่งมันเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์นะครับถ้าเกิดเราจะเขียนไว้เนี่ยมันจะเต็มก็เลยเอามีสัญลักษณ์ย่อของมันเข้าไปนะเออนี่คือเป็นกาลีนะที่ใส่หัวแหลมๆไว้แล้วต่อไปเอ๊ะหัวแหลมๆเลขสองโอเคอันนี้สองกับสองนี่มาไม่งงเท่าไหร่หรอกนะครับสอง สองแต่ที่ไอ้เลขสิบห้ามันเกี่ยวอะไรกับเขานะถ้าเป็นมันหัวแหลมกันทีนี้มันจะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับก็จะสอนไปสอนไปนะก็จะออกเป็นคำทำนายได้นะครับต่อมาพูดง่ายคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือมีทั้งเรื่องของกำลังเลขนะครับตัวเลขไอ้ดาวเนี่ยครับมันความหมายยังไง ต่อไปไอ้ตัวไอ้วงกลมเนี่ยมันแปลว่าใส่คำว่าอะไรเข้าไปบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีนะครับเป็นพวกทักษะที่ต้องอ่านเวียนมาแบบนี้นะครับ เออโอเคนะนะครับสำหรับท่านที่อันนี้อธิบายสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรู้เรื่องนะครับสำหรับท่านที่รู้เรื่องแล้วก็ไม่เป็นไรนะต่อมาครับพอหลังจากนั้นแล้วนะครับไอ้ตารางเนี่ยนะครับมันจะเป็นตารางดวงจรนะดวงจรก็คือดวงของแต่ละปีนั่นเองครับยกตัวอย่างจะรู้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมันมีอะไรนะเราก็จะมีการนับแล้วครับว่าอายุของเขาเนี่ยนับยังไงนะเราก็จะนับแล้วครับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็เวียนไปนะครับแบบนี้เวียนนับไปนะครับหรือบางทีโอ้ยจากนี้ถ้าเกิดมานับทีละหนึ่งก็ไม่ไหวนะอาจารย์นะนับทีละสิบได้ไหมสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบไปก็ยังได้นั่นเองนะครับเราก็จะมาฝึกการนับอีกครับเออนับในทักษะแล้วนี่ตารางนี้เขาเรียกทักษะการเวียนของภพทั้งแปดนะครับผมทั้งแปดต่อมาครับไอ้สีเขียวๆที่ผมใส่เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะนับเช่นกันนะครับนับเช่นกันว่าไอ้สีเขียวๆเนี่ยนะครับอายุห้าสิบเอ็ดยังห้าสิบยังห้าสิบเอ็ดมันมาลงสี่ตัวนี้ได้ยังไงแล้วก็จะมานับอีกนะครับในตารางนี้ก็นับพูดง่ายคือตารางนี้ก็นับตารางนี้ก็นับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะโอ้ยตายตายแน่เลยเรียนเข้าใจไม่เรียนไม่ได้นะครับเราจะใช้ระยะเวลาการเรียนที่ค่อนข้างที่จะนานนะฉะนั้นถ้าเกิดคนจะบอกว่าคุณเรียนสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงจบเนี่ยนะครับจบนะจบได้สำหรับคนสอนแต่คนเรียนไม่รู้เรื่องหรอกครับผมการันตีเลยนะครับสิบชั่วโมงก็ไม่รู้นะเชื่อผมเถอะนะครับสิบชั่วโมงก็แค่เป็นการวางตัวเลขถูกเฉยๆนะสิบชั่วโมงวางตัวเลขพวกนี้ใส่กรอบเฉยๆยังไงคุณก็อ่านยังไม่เก่งนะนะครับฉะนั้นถ้าเกิดจะเรียนนะครับอย่างน้อยๆตัวนี้ต้องมีประมาณห้าสิบชั่วโมงนะถึงจะเรียนได้นะครับถึงจะเป็นพูดง่ายๆคือเอาเป็นว่าขนาดห้าสิบชั่วโมงนะครับตามที่ผมสอนเนี่ยมันก็ยังมีแล้วก็ยังไม่ถือว่าคล่องเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเป็นแนวทางที่ที่ไปได้แล้วนะครับก็คือประสบการณ์เนี่ยเราไปหาเองนะเข้าใจนะครับนี่คือในส่วนที่ การที่เราเบื้องต้น คนสำหรับท่านที่ไม่รู้ทีนี้มาดูสำหรับผู้ที่เริ่มรู้บ้างครับทีนี้เราอ่านยังไงนะครับฉะนั้นนะครับเออฝากอันนี้ผมจะมีตัวตัวนี้ด้วยนะครับฉะนั้นในตารางนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งในส่วนเรื่องของตารางแรกที่ผมใส่ไว้นี้อันนี้ผมจะเรียกว่าชะตานะครับหรือพื้นดวงนั่นเองครับคนเราต้องดูพื้นดวงให้ออกพื้นดวงให้ออกหมายถึงว่าดูพื้นดวงให้เป็นก่อนนะครับว่าพื้นดวงเขามีเรื่องราวอะไรบ้างนะสิ่งที่ไม่ดีกับเขาคืออะไรนะครับฉะนั้นในดวงนี้ของเขานะถ้าเกิดดูชะตาเขานะสิ่งที่มันไม่ดีของเขาคือตัวนี้ครับนี่ อยู่ในตำแหน่งของดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์คำว่าไม่ดีที่นี้ไม่ใช่ว่าเสียหายมากนะครับเพราะดาวจันทร์ตัวนี้ไม่ได้ชนเสียนะครับไม่ได้ชนเสียนะเขาไม่ชนเสียก็คืออยู่ในตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งที่ที่ไม่เสียหายดีกว่านะเออต่อมานะครับเมื่อเขาเป็นกาลีสิ่งที่เขาเครียดเครียดหรือเดือดร้อนคือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์แปลว่าอะไรนะครับอ่อนหวานอ่อนไหวช้านะครับปุตตะแปลว่าลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนั่นเองครับดวงนี้ก็เลยบอกอ้าวสิ่งที่คุณจะเจอคือลูกน้องของคุณเชื่องช้าไม่เก่งเมื่ออ่านแล้วนะครับดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์ไอ้ดาวจันทร์นะกับดวงอาทิตย์นะครับกลายเป็นดาวคู่ผัวเมียอีก ถึงคุณจะเครียดยังไงก็ตามแล้วครับยังไงก็ไม่ทิ้งกันละเพราะเป็นเป็นคู่ผัวเมียทำงานไปคู่กันนั่นแหละนะเราจะอ่านไปแบบนี้นะครับเข้าใจนะนี่คือในส่วนที่ การอ่านในพื้นชะตาทีนี้อ่านเสร็จนะครับเรื่องลูกน้องโยงไปเลยต่อโยงมาหาเลขสิบห้าตัวนี้ครับโยงไปถึงในตำแหน่งดาว พฤหัสนะครับซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุอีกเอ้าก็ทิ้งกันไม่ได้อีกทีนี้คุณกับลูกน้องเนี่ยมันทิ้งกันไม่ได้แล้วครับแล้วลูกน้องของคุณที่เครียดกับเขาคืออะไรครับห่วงเขาเรื่องอะไรมันก็ไปอยู่ในตำแหน่งของธนังคือการเงินนั่นเองครับเอานะครับสิ่งที่ประเด็นที่ทิ้งกันไม่ได้ก็คือเรื่องของลูกน้องความผูกพันแล้วก็เรื่องของการเงินนั่นเองนะนี่คือในส่วนที่เราจะดูไปอ่านทีละอย่างนะครับเมื่อเรารู้ชะตาแล้วนะครับต่อมาเราก็มาไล่แล้วครับว่าดาวอะไรบ้างที่มันเสียในแต่ละในแต่ละเรือนนะครับอย่างดาวอังคารตัวนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งอริก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเจอปัญหาหน่อยนะนะครับจะทำเรื่องของการงานเช่นกันครับเรื่องของการเงินนะเรื่องของการเงินเราก็ไปดูทีละช้อยฉะนั้นในตารางนี้มันจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดจะถามเรื่องของความรักจะถามเรื่องของการเงินจะถามเรื่องของการงานนะครับเราก็ต้องใช้รูปแบบชะตาของเขานะการงานของเขาตกฐานสิบแปดการงานเราดูที่ตำแหน่งของกัมมะครับตกฐานสิบแปด สิบแปดคือ นะฐานใหญ่นะเขาเรียกว่าฐานใหญ่ก็คือ มหาจักรพรรดินะมหาจักรพรรดิคือใหญ่นั่นเองครับถือว่าทำงานอะไรก็ตามมีความยิ่งใหญ่ในหน้าที่การงานนะเออนี่คือในส่วนที่เออหน้าที่แล้วตารางเขาเนี่ยมีเรื่องของของคำว่าปิตานะปิตาคือพวกนี้ชอบได้เจ้านายที่มีความยิ่งใหญ่เช่นกันมอบหมายหน้าที่ให้เขาทำที่มีความยิ่งใหญ่นะโอเคนะครับนี่คือเอาแค่คร่าวๆนะผมแค่เล่าเฉยๆนะครับว่ามันอ่านยังไงต่อมานะครับเมื่อมาดูครับเเขาบอกว่าคนนี้ตั้งแต่เกิดเนี่ยตั้งแต่วันวันที่ของเขาเกิดเนี่ยตั้งแต่ปลายปีหกแปดมาถึงหกเก้าเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับในที่ผมใส่ไว้ตัวนี้สีเขียวๆเนี่ยนะครับพอดีลูกดวงนะครับเขาก็มาถามว่านะครับเขาจะเปิดร้านอาหารได้ไหมนะฉะนั้น ที่เขียวๆมันอยู่เนี่ยครับที่ผมใส่เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่จะเกิดในปีนี้นะครับปีสองพันสิบเก้าคือเลขหกดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับคำว่า อาหารครับ ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความงามครับ ดาวศุกร์เกี่ยวข้องโรงแรมครับสิ่งที่หรูหราทุกที่นะก็เราเอานะครับปีนี้ดาวศุกร์ไม่เสียนะดาวศุกร์ไม่เสียแต่ดาวศุกร์นี้มันเกี่ยวข้องกับปิตาคือจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเกี่ยวข้องเรื่องอะไรล่ะอาหารที่พักโรงแรมฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะทำดีลงานดีลงานนะครับหรือการลงทุนต่างๆถ้าเกิดทำกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายโดยรวมดีครับแล้วผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้นะครับตกในฐานสิบแปดเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการงานนั้นๆด้วยนะครับในปีนี้นะแล้วเขาจะนำพาในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับกระดุมพระในตำแหน่งนี้มันบอกว่าการเงินนะลงมาถึงสิบแปดเอาหน้าที่การงานใหญ่นะครับหน้าที่การงานที่มีความยิ่งใหญ่อาจไปแบบนี้ได้นะครับแม้กระทั่งการงานเสร็จก็ยังโยงไปถึงการเงินด้วยเอาได้งานได้เงินนั่นเองนะครับต่อมา ไอ้ส่วนตัวซี่สิบห้าตัวนี้ครับเขาบอกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของพวกนี้นะครับเรื่องของการเงินด้วยนะตัวนี้นะครับมันเป็นมนตรีนะใครเป็นคนช่วยเหลือล่ะรวมมาจากคำว่าปุตตะกลุ่มพวกลูกน้องทีมงานของคุณนั่นแหละหรือมันแปลว่างานใหม่ฉะนั้นดวงนี้ก็เลยมีเข้าคอนเซปต์พอดีว่าเขากำลังจะมีการริเริ่มงานใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาคืออาหารเราตอบได้ชัดเจนครับทำได้นะต่อมาครับไอ้ตำแหน่งสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับมันอยู่ในตำแหน่งสีนะครับอริแปลว่าอุปสรรคต่างๆเป็นสีแสดงว่าสิ่งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อที่ผ่านมาคุณแก้ได้ นะโอเคนะครับไปทีละเรื่องนะทีนี้ต่อมาครับมาดูตำแหน่งที่ผมใส่สแลชตรงนี้ไว้ นี่นะครับเลขเจ็ดดาวเสาร์ครับ เขาบอกว่า ดาวเสาร์เนี่ยนะครับเอ่ออยู่ในตำแหน่งที่ผมใส่สแลชหมายว่าอุตสาหะคือความพยายามของเขานะครับเขาเขากำลังพยายามติดต่อนะกับผู้หญิงแก่โอเคครับถูกต้องเลยครับดาวเสาร์แปลว่าแก่นะเออดาวเสาร์แปลว่าแก่มาตาแปลว่าผู้หญิงแก่ครับนะ ติดต่อกันแบบไม่ได้อะไรคุยกันนะเปิดเผยเท่าไหร่นะครับเพราะดาวเสาร์ตัวนี้โยงมาด้านล่างครับอยู่ในตำแหน่งใต้พยายะอ่านว่าคุณเป็นการติดต่อส่วนตัวยังไม่ได้เปิดเผยให้ใครทราบเห็นไหมครับตัวนี้นะเออติดต่อเรื่องอะไรล่ะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะครับผู้หญิงแก่คนนี้นะครับกำลังเอ่อเข้ามาสมัครงานอยู่กับเขาเขากำลังจะมองว่าผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเขาทำกลุ่มเขามีสูตรอาหารที่ดีนะเอาละครับเข้าคอนเซปต์พอดีนะครับ สูตรอาหารที่ดีพอดีนะเออเขาว่าฉะนั้นดูจากผู้หญิงคนนี้ก็เรียกว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้พูดเล่นนะครับเขาไม่ได้พูดเล่นหมายถึงว่าเพราะฐานของเขาตกฐานสิบสี่ครับนะเขาเรียกว่าจักรพรรดิเอาละครับมีเครดิตผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เก่งมีเครดิตเราก็หลังจากนั้นแล้วครับเมื่อดูปีหกเก้าเสร็จนะเราก็ต้องดูความสำเร็จของเขาปีเจ็ดสิบด้วยครับอ้าว ปีเจ็ดสิบในดวงของเขาบอกว่าสีเขียวไปลงที่ตำแหน่งผู้หญิงแล้วครับอ้าวผู้หญิงที่กำลังจะเข้ามาคนนี้นำความมั่นคงมาให้คุณแล้วเห็นไหมครับเอาละครับแสดงว่าสูตรอาหารที่เขาทำดี นะแต่เมื่อดีแล้วนะครับในส่วนนี้ทำไมมีเรื่องของการเงินที่ผมใส่กระดุมพระแปลว่าเสียล่ะนะนะครับแล้วตกในตำแหน่งกรรมะที่เสียล่ะนะครับเงินตัวนี้นะครับเงินที่จะเสียมันตกในฐานสิบแปดแปลว่าใหญ่ครับคุณจะได้อำนาจในเรื่องของการเงินตรงนี้แหละนะครับแต่มันต้องเสียเงินก่อน แสดงว่าในดวงนี้เมื่อนะครับเมื่อธุรกิจของเขาผมเลยถามว่าเมื่อธุรกิจของคุณเนี่ยไปได้ดีแล้วนะครับเออป้าคนนี้นะครับนำความสำเร็จมาให้คุณเรื่องสูตรอาหารคุณมีโอกาสที่จะต้องลงทุนไหมนะผมถามแบบนี้ครับคุณจะมีโอกาสที่ต้องลงทุนเพิ่มไหมขยายเพิ่มไหมเพราะว่าเขาบอกว่าแน่นอนนะเขาว่าแน่นอนเลยว่าเขาต้องลงทุนเพิ่มแน่นอนนะครับถ้าพออาหารสูตรอาหารนี้เสร็จเขาจะเกิดการขยายสาขาไปเรื่อยๆเห็นไหมครับฉะนั้นการเสียเงินนะครับมันก็ไม่ได้บอกว่านะครับมันก็ไม่ได้บอกว่า จะเสียเงินเพื่อนะครับเสียไปเฉยๆนะแต่อันนี้เขาบอกว่าเขาจะเสียเงินเพื่อได้อำนาจมาก็คือเป็นการขยายสาขาสาขาสาขาไปนั่นเองนะเข้าใจนะครับนี่คือวิธีการอ่านนะในเรื่องของในในดวงนี้นะครับเราก็อ่านไปจากนั้นคำถามเขาถามเรื่องของความรักผมล่ะอ้าวความรักก็ดูตำแหน่งได้อย่างเดียวครับคำความรักเป็นรูปแบบของปัตตนินะครับปัตตนิดูที่ตรงนี้ครับโอเคไม่เป็นไรนะครับปีนี้ตกปีที่ดีด้วยเป็นสีนะความรักแล้วดาวพุธด้วยครับคุยกันรู้เรื่องด้วยนะแล้วเขาบอกว่าเขาอยากให้แฟนของเขานะครับมาร่วมด้วยโอเคแฟนคุณมาทำแน่นอนนั่นเองนะครับไม่ต้องห่วงส่วนลูกน้องครับลูกน้องผมจะความยุ่งยากมาแล้วก็ดูตำแหน่งที่ปุตตะได้เลยครับโอ้ยลูกน้องปีนี้เป็นแค่ดาวอายุครับนะไม่เสียหายไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้นะแต่เราก็บอกว่าชะตาอย่าลืมนะแต่ชะตาของคุณอ่ะยังมีความเดือดร้อนเรื่องของลูกน้องอยู่นะนะถ้าเกิดคุณจะไปช่วยไปเชื่อใครสักคนใดคนหนึ่งเชื่อลูกน้องฝากไว้ความหวังคนลูกน้องคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันจะยากนะครับถ้าเป็นแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะในดวงมันบอกว่ากาลีในเรื่องของลูกน้องนะก็คือผู้ใหญ่คือพอสาขามันเปิดมันใหญ่โตขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเดือดร้อนคือหาบริวารเพิ่มนั่นเองนะโอเคนะครับนี่คือ ในรูปแบบของการอ่านนะครับ เลขเจ็ดตัวสี่ฐานในเรื่องของการเรียนนะแนะนำนะครับถือว่าถ้าเกิดท่านใดที่สนใจจะเรียนนะวิชานี้แยกสอนนะครับแยกสอนคือเรียนเฉพาะวิชานี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเรียนลายมือก็ได้นะเรียนวิชานี้แล้วนะครับเมื่อสนใจก็อยากเรียนลายมือก็ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งก็อยากได้นะครับลองลองเรียนกับผมดูนะว่าผมจะสอนได้ระดับไหนแต่ที่สอนมานะครับไม่เคยสอนมีไม่มีใครไม่เข้าใจนะใช้ว่าไม่มีใครไม่เข้าใจดีกว่าแต่สำหรับใครจะเก่งใครจะเด่นจะดังนะครับนั่นคืออยู่ที่ตัวเราแล้วครับจะไปบริหารตัวเองจะไปดูคนค่อนข้างมากยังไงฉะนั้นผมเป็นอาจารย์สอนให้รู้แนะแนวให้รู้แนวทางการอ่านนะส่วนเรื่องของความขยันความหมั่นเพียรฉะนั้นใช้แบบองคุลิมานตัดนิ้วครับก็คือหนึ่งสะสมคนให้มากแล้วคุณจะเก่งดูวันหนึ่งห้าคนสิบคนปีหนึ่งก็เท่าไหร่นะครับก็ สามพัน กว่าคนนะผมว่าถ้าไม่เก่งก็ไม่รู้ไปละนะครับแต่ในดวงแบบนี้นะครับส่วนมากที่เจอไม่เกินร้อยดวงนะครับร้อยดวงนะครับเก่งทุกรายนะสำคัญทีนี้สำคัญว่าเรานะครับ จะดูได้ถึงร้อยดวงตอนไหนนะเมื่อดูร้อยนะครับถ้าเกิดสองร้อยก็ยังเก่งกว่าหนึ่งร้อยอีกถูกต้องไหมนะเออถ้าเกิดเราคุณดูหนึ่งร้อยเก่งระดับนี้แล้วนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เก่งมา สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดดูสองร้อยคนก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดดู พันคนล่ะมันก็โอ้ยนะครับถ้าเกิดพันคนก็เก่งมากๆแล้วนะโอเคนะครับฉะนั้นมันมีทั้ง นี่คือความรู้นะครับส่วนถูกหรือผิดนะอยู่ที่ลูกดวงของเขาที่มาดูกับเราว่าอาจารย์ตรงนี้มันไม่ใช่นะซึ่งหลายๆความหมายครับในตารางแต่ละตารางเนี่ยมันมันภาษามันดิ้นได้นะมันดิ้นได้ยกตัวอย่างจากปีตาตัวเดียวนะครับมันไม่ได้แปลว่าพ่ออย่างเดียวนะครับมันแปลว่าลุงอา ลุงนะครับอาอย่างนี้ก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดสายการงานก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะก็คือเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายก็ว่ากันไปผู้ที่มีอำนาจในในเป็นผู้ชายนะปีนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ว่ากันไปนั่นเองนะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับตอนนี้เปิดรับอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะขอบคุณครับ